วัดชีนางเกา ตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองกำแพงเพชร ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ เขตอำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ไม่ปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าก่อสร้างขึ้นในสมัยใด สิ่งก่อสร้างภายในวัด คือวิหาร หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนในผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีมุขทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ภายในวิหารมีพระประธานปูนปั้น ประทับนั่งปางมารวิชัย บนฐานชุกชี ก่อด้วยศิลาแลง มีเสาไม้รองรับหลังคาภายในวิหาร แต่เสาพาไลที่รองรับหลังคาบริเวณมุขหน้าและหลังเป็นเสาก่ออิฐสี่เหลี่ยม พบกระเบื้องมุงหลังคาเป็นจำนวนมาก ทำให้ทราบว่าหลังคาเป็นเครื่องไม้มุงกระเบื้อง ซึ่งปัจจุบันเหลือหลักฐานเพียงเสาเท่านั้น จากรูปแบบสถาปัตยกรรมและชิ้นส่วนพระพุทธรูปหินทรายที่พบบริเวณฐานชุกชี สันนิษฐานได้ว่าวิหารหลังนี้น่าจะสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ข้อมูลสำนักศิลปากรที่หกสุโขทัย วัดชีนางเกาเป็นวัดเล็กๆที่อยู่กลางเมืองกำแพงเพชร แต่มีประวัติความเป็นมาที่สำคัญมาก เพราะที่ท่าน้ำหน้าวัดชีนางเกา เคยเป็นที่ตั้งพลับพลาพักแรมของพระพุทธเจ้าหลวง และเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมาร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า จนถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ต่อมาได้นำพลับพลารับเสด็จมาเป็นโรงเรียนของกุลสตรีกำแพงเพชร เรียกกันว่าโรงเรียนสตรีพลับพลา วัดชีนางเกาผู้สร้างคือท่านผู้หญิงชี หรือพระองค์หญิงกาวหรือเกา ราชธิดาของเจ้าผู้ครองนครเชียงรายได้มาเป็นชายาของพระยารามรณรงค์สงครามรามภักดีอภัยพิริยพาหะ งุดเจ้าเมืองกำแพงเพชรในแผ่นดินของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อสิ้นพระยากำแพงนุชท่านได้บวชเป็นชี และได้สร้างวัดชีนางเกาขึ้นตามตำนานว่าบวชอยู่ที่นี่จนสิ้นบุญ ปัจจุบันวัดชีนางเกาเหลืออยู่เพียงโบสถ์ที่มีพระประธานที่สมบูรณ์งดงามพระพักตร์เหมือนสตรี ท่านผู้หญิงกาว แต่เดิมวัดแห่งนี้เป็นที่เลื่องลือกันว่าผีดุมากใครผ่านจะโดนผีหลอกเสมอ กลางคืนจะไม่มีใครกล้าเดินผ่านเสียดายปัจจุบันแทบไม่มีคนสนใจหรือรู้จักด้วยซ้ำ ข้อมูลจากจดหมายเหตุวัฒนธรรมกำแพงเพชรโดยอาจารย์สันติอภัยราช ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด